พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับวันนี้เนี่ย ผมก็หวังว่า เรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะคดีแตงโมศาลนัดฟังคำสั่งวันที่สามสิบมกราคมใครที่บอกว่าผมหยุดเรื่องแตงโมไม่ใช่นะครับเรามีการฟ้องร้องสี่สิบแปดตำรวจซึ่งเรารอฟังคำสั่งวันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา เก้านาฬิกาที่ศาลทุจริตประพฤติมิชอบกลางดังนั้น คนที่ฟังอยู่นะครับนะ และดูให้ดีด้วยว่านะ นะครับ ว่าเราไม่ได้หยุดนิ่งคดีแตงโมเราฟ้องสี่สิบแปดตำรวจที่ศาลทุจริตประพฤติมิชอบกลางนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย ผมยังไม่ได้หยุดนะครับดังนั้นเราดำเนินการต่อเนื่องมาโดยตลอดโดยใช้เงินส่วนตัวของเราในการฟ้องสี่สิบแปดตำรวจนะครับนะดังนั้นเนี่ยนะ ดังนั้นฟังให้ดีนะครับไอ้พวกที่ชอบ นะไม่อ่านหนังสือเกินสามบรรทัดนะแล้วบอกว่าผมทิ้งคดีแตงโม ผมไม่ได้ทิ้งนะครับผมยังดำเนินการต่อนะทุกอย่างยังทำเหมือนเดิมนะแล้วก็ขอยืนยันนะครับว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมานะ ที่ทนายปากหมาเนี่ยนะครับได้มีการไลฟ์สดแล้วกล่าวหาผมว่ามีการไปร่วมกับตำรวจในการตบทรัพย์ดังนั้นดังนี้นะครับ เราขอยืนยันนะครับว่า ก็เพราะมันปากหมาครับมันถึงได้ถูกออกหมายจับนะดังนั้นเนี่ย เร็วนี้นะครับ ก็จะได้รู้ความจริงทุกอย่างว่าใครตบทรัพย์ใครนะ ผมยืนยันนะครับว่าตลอดเวลาสิบปีที่ผ่านมาผมไม่เคยถูกดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงหรือในข้อหาที่ไปตบทรัพย์ใครผมไม่ได้ถูกข้อหาหมิ่นประมาทนะครับด้วยการโฆษณาแล้วศาลอุทธรณ์ก็กลับคำพิพากษาให้ผมทุกคดีนะกลับมาได้นะครับนะแต่ชั้นต้นเนี่ยเราถูกแถลงข่าวไปแล้วแต่พออุทธรณ์นักข่าวเขาไม่สนใจแล้วเพราะว่าเขาได้ข่าวตอนชั้นต้นเท่านั้นอันนี้ก็คือเรียนให้ทราบนะแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง ทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังใจชมรมนิติกรรมผมสัญญานะครับว่า ผมก็จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนในการรับใช้พี่น้องประชาชนต่อไปนะครับนะทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรที่ เราทำไม่ได้นะ ขออย่างเดียว นะครับถ้าไม่ชอบผมก็ไม่ต้องเข้ามาดูถ้าเกลียดผมนะก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะ ผมไม่ต้องการอะไรมากเพียงแค่กำลังใจกันเล็กน้อยนะในการทำงานผมก็มีความสุขนะครับให้กับพี่น้องประชาชนผมมีแฟนผมอยู่ข้างตัวมีลูกผมอยู่ข้างตัวนะครับทุกคนให้กำลังใจผมผมก็ happy ending แล้วนะครับนะทุกอย่างนะครับทำงานเพื่อประชาชนมาสิบกว่าปีทำจนหัวล้านหมดแล้วนะ เงินก็เสียเสียสละทั้งเสี่ยงชีวิตเสี่ยงทุกอย่างนะก็ยังโดนด่าอีกนะ ก็ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ทุกเรื่องราวที่เราทำไม่ใช่ทำเพื่อตัวเราเองแต่เราต้องการให้เห็นว่าการทุจริตคอร์รัปชันนะครับถือว่าเป็นเรื่องเลวร้ายในสังคม วันพุธจะมี big surprise นะครับ เป็นข่าวดังระดับประเทศนะ บิ๊กเซอร์ไพรส์ที่ผมว่านี่คือ การเปิดโปงนักการเมืองชื่อดังระดับประเทศไทยนะครับที่เกี่ยวข้องกับคดีสมคบยาเสพติดและฟอกเงิน แล้วก็เป็น เบอร์ต้นๆของประเทศไทยที่ไม่มีใครรู้จักนักการเมืองคนนี้ที่เกี่ยวข้องกับคดีสมคบยาเสพติดและฟอกเงินซึ่งมีการทุจริตนะครับในการยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จต่อปปช.แล้วก็ร่ำรวยผิดปกติแล้วก็ผิดประมวลจริยธรรมอย่างร้ายแรงแล้วก็เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ในการให้คนอื่นถือนอมินีครองนะครับแล้วก็ เป็นผู้ต้องหาในคดีสมคบยาเสพติดและฟอกเงินนะครับวันพุธนี้ บ่ายโมงนะครับติดตามการแถลงข่าวครั้งใหญ่ของชมรมช่วยเหลือกรรมคือผมกับเลขาธิการปปส.นะครับที่สำนักงานปปส.โดยผมเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่าน นะครับเข้าไปฟังการเปิดโปงนักการเมืองระดับชาติชื่อดังนะครับประกาศชื่อคนนี้แล้วรับรองว่าเป็นที่ฮือฮาแล้วก็จะกระทบนะครับไปถึงบิ๊กตำรวจ บิ๊กอดีตบิ๊กตำรวจระดับใหญ่ที่เป็น backup ให้กับขบวนการเหล่านี้นะครับแล้วก็เกี่ยวพันกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็คุณพีรพันธ์สาลีวิภาคนะครับต้องตอบสังคมให้ได้ว่านะครับ เรื่องนี้เรื่องที่ผมจะเปิดโปงเนี่ยนะคุณต้องตอบสังคมไม่ได้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้มีการตรวจสอบหรือคุณพีรพันธ์สาลีวิภาคไม่ได้มีการตรวจสอบหรือและเหตุใดก็ตามทำไมถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้าไปเบรกนะครับพนักงานสอบสวนไม่ให้ทำคดีนี้ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการย้ายนะครับตำรวจเจ้าของสำนวนไปอยู่ชายแดนมีการเบรกไม่ให้พนักงานสอบสวนดำเนินการต่อเนื่องทำไมถึงเบรกไม่ให้เลขาธิการปปส.ทำการยึดอายัดทรัพย์นักการเมืองคนนี้โดยที่นะครับ มีฝ่ายการเมืองเข้าไปลุกล้ำ อำนาจของพนักงานสอบสวนแล้วก็ไม่ให้มีการดำเนินการนะ กับ นักการเมืองชื่อดังคนนี้ในคดีสมคบยาเสพติดและฟอกเงินนะครับวันพุธเวลาบ่ายโมงก็เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับนะ รับรองได้ว่า จะเป็นข่าวใหญ่ในประเทศไทยและกระทบ นะครับกับอีกหลายฝ่ายแน่นอนโดยเฉพาะอดีตบิ๊กตำรวจระดับประเทศไทยนะครับชื่อดังที่อยู่เบื้องหลังของพนันออนไลน์นะรายนี้นะครับซึ่ง ผมบอกให้เลยว่า เราไม่กลัวมึง <laughs> เราพูดสไตล์ก็ได้ว่าเราไม่กลัวมึงแล้วที่สำคัญที่สุดคือ มึงอยากฟ้องฟ้องเลยเพราะมึงชอบขู่ว่าจะฟ้องใครเปิดเผยมึงฟ้องวันพุธนี้มาฟ้องอัจฉริยะได้เลยแล้วสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อประโยชน์ต่อสังคมว่าประเทศไทยมีนักการเมืองระดับชาตินักการเมืองที่สมคบยาเสพติดและฟอกเงินให้นอมินีถือครองเงินจำนวน สามพัน ล้านบาทผมจะผมจะให้ปเลขาปปงในการยึดอายัดทรัพย์นะครับขบวนการ ของขบวนการที่มีการออกหมายจับแล้วหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้จับแล้วก็มีการนะครับมีหลักฐานยืนยันได้แน่นอนว่าคนนี้คือสมคบยาเสพติดและเป็นนักการเมืองระดับประเทศชื่อดังของเมืองไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับดังนั้นวันพุธสิบอ่าวันพุธสิบสามนาฬิกานะครับก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศติดตามการแถลงข่าวเปิดโปงนักการเมืองระดับชาติครั้งสำคัญที่สุดในประเทศไทยนะของอัจฉริยะกับ เครือข่ายชมรมอาชญากรรมในการเปิดโปงนัก การเมืองระดับชาตินะครับนะซึ่ง ผมเรียนให้ทราบว่ารับรองเรื่องนี้ดังทั้งประเทศกระทบเป็นวงกว้าง และที่สำคัญที่สุดคือผมเชื่อว่าสื่อมวลชนจะต้องติดตามเรื่องนี้นะครับ นะ ติดตามเรื่องนี้กันเป็นอาทิตย์ แล้วคำถามเนี่ยจะพุ่งเป้าไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคุณพีรพันธ์สาลี นะครับ สาลีวิภาคเพราะว่าผมบอกให้เลยว่าเรื่องนี้ท่านต้องตอบเอง ผมไม่ได้กล่าวหาท่านแต่นักการเมืองระดับชาติที่สมคบยาเสพติดและฟอกเงินพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแปดปี พรุ่งนี้ไอ้วันพฤหัสนี้ เย็นคุณต้องมีคำตอบให้กับประชาชน ว่าคุณจะปล่อยให้นักการเมืองระดับชาติคนนี้ อยู่ในสังคมได้อย่างไรในเมื่อมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าเขาให้นอมินีในการถือครองทรัพย์สินที่ได้มาจากขบวนการค้ายาเสพติดและฟอกเงินนะ รับรองนะครับไอ้คนที่เข้ามาดูว่ามีหลักฐานจริงเปล่านะครับ นะ คุณยังไม่เห็นอะไรคุณอย่าพูดนะครับ ผมทำทุกเรื่องผมมีหลักฐานแล้ววันพุธเนี่ยนะครับ คุณจะได้เห็นของจริง และคุณจะได้รู้เลยว่า ทำไมผมถึงกล้าเปิด ในประเทศไทยไม่มีใครกล้าเปิดนะครับ มีผมคนเดียวนะ มีผมคนเดียวที่กล้าเปิดแล้วก็กล้าให้ฟ้องแล้วก็กล้าเสี่ยงทุกอย่าง ถ้าผมเป็นคนทรยศต่อชาติต่อบ้านชาติบ้านเมืองทรยศต่อแผ่นดิน ผมแค่เอาชื่อคนนี้ไปบอกนายตำรวจระดับบิ๊กคนหนึ่ง นะครับผมได้เงินไม่ต่ำกว่าร้อยล้านแน่นอนแต่ผม เห็นว่าเรื่องนี้นะเป็นเรื่องสำคัญระดับชาติเป็นเรื่องที่น้องพนักงานสอบสวนตั้งใจทำคดีนี้สุดฝีมือนะครับมีเรื่องที่ท่านเลขาธิการปปส ถูกเบรกไม่ให้มีการยึดอายัดทรัพย์มีน้องๆพนักงานสอบสวนนะในคดีนี้นะครับถูกเบรกนะครับไม่ให้ดำเนินต่อเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่เราเห็นแล้วว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้อาจจะมีคดีล้มมวยคดีสมคบยาเสพติดและฟอกเงินซึ่งมีเงินจำนวนหลายพันล้านบาทแล้วก็มีทรัพย์สินจำนวนมากนะครับถึงแม้คนนี้ จะเป็นตัวแทนของฝ่ายนะครับรัฐบาลนะเป็นตัวแทนของฝ่ายรัฐบาลนะครับที่เกี่ยวพันกันแต่เรื่องนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทุจริตของคุณพีรพันธ์ผมบอกให้ก่อนแต่เป็นเรื่องที่ทั้งสองท่านต้องตอบคำถามสังคมหลังจากที่ผมมีการเปิดเผยหลักฐานสำคัญที่ปปส.ร่วมกับเลขาธิการปปส.ให้กับพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนที่มีการไลฟ์สดทั้งประเทศได้เห็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันได้ว่าบุคคลคนนี้คือเจ้าของทรัพย์สินในการเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดและฟอกเงินนะครับซึ่งเรามีพยานหลักฐานนะครับเป็นเอกสารยืนยันว่า เขา เป็นเจ้าของทรัพย์สินตัวจริงที่เกี่ยวข้องกับคดีสมคบยาเสพติดและฟอกเงินล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเราจะได้เห็นหลักฐานวันพุธนะครับเวลาบ่ายโมงแล้วก็จะมีเรื่องราวเฉาโชว์ไปถึงอดีตบิ๊กตำรวจระดับประเทศไทยชื่อเสียงโด่งดังนะครับที่ผมไม่สามารถเปิดได้แต่เอาแค่ว่าเป็นอดีตบิ๊กตำรวจระดับประเทศไทยที่อยู่เบื้องหลังของวงจรอุบาทนี้นะครับนะ เดี๋ยวเจอกันวันพุธพรุ่งนี้ติดตามวีระโชติสุริกุลแพะ นะครับสองปีที่ติดคุกอย่างทนทุกข์ทรมานซึ่งเรื่องนี้ผมจะไปร้องให้ท่านสมศักดิ์เทพสุทินช่วยเรื่องของการเยียวยาในกองทุนยุติธรรมให้กับวีระโชติสุริกุลหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับนะแล้วพบกันครับพี่น้องประชาชนขอบคุณทุกกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่ให้กำลังใจผมในการทำงานขอบคุณข้าราชการทุกหน่วยงานทบวงกรมที่ให้ความร่วมมือกันในการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันนะครับแล้วก็พบกันครับสวัสดีครับ